ข้อความต่างมิติวันนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อความนะคะต่างๆจาก สหพันธ์กาแล็กติกนะคะเชื่อมต่อกับทูตสวรรค์ของเราในเรื่องเกี่ยวกับเตียงการแพทย์นะคะ Flash พลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็การอัปเกรดขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น ก็มีนะคะหัวหน้าทูตสวรรค์ของเรามีเทวทูตไมเคิลผู้บัญชาการแอตรา เชอร์แลนและพระแม่มารี เทวทูตไมเคิลนะคะเขาก็ทักทายเพราะว่าเป็นช่างไฟคนทำงานแสงเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงการหยั่งรู้อนาคตไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณของใครก็ตาม มีความเกี่ยวข้องนะคะเฉพาะกับผู้ที่ยังไม่ได้ทำงานผู้ที่ไม่ได้กำจัดความร้ายกาจความคิดและการกระทำที่มืดมนผู้ที่ไม่จดจ่ออยู่กับความสว่างคนเหล่านี้เท่านั้นที่ต้องการข้อมูลประเภทนี้ซึ่งหมายความว่าคุณและเพื่อนคนทำงาน light worker ของคุณซึ่งในความเป็นจริงแล้วเหนือกว่าอยู่แล้วส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องกังวล เพราะไม่ว่าจะเปิดโปงยังไงหัวใจก็รัก ก็รับและก็หมด ฉันตระหนักดีว่าเป็นเรื่องยากมากสำหรับช่างแสงหรือคนทำงานแสงพวกเขาลำบากมาตลอดชีวิตพวกเขาใช้โล่และปกป้องพวกเขาเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ลูกธนูจำนวนมากยังคงแทงทะลุหัวใจของพวกเขา ผู้ที่มีหัวใจและความคิดที่ปิดสนิทรู้สึกว่าถูกคุกคามด้วยความเต็มใจที่จะเบี่ยงเบนไปจากบรรทัดฐานความอยากรู้อยากเห็นและความกล้าหาญของพวกเขา พวกเขาอิจฉาจึงล้อคุณและเยาะเย้ยคุณฉันขอแสดงความยินดีกับพวกคุณทุกคนสำหรับการยืนหยัด แม้ว่าการปฏิบัติที่โหดร้ายนี้จะทำให้คุณเงียบ คุณยังคงยืนหยัดและค้นหาความจริงส่องแสงสว่างและหาความรู้ทางวิญญาณต่อไปคุณซื่อสัตย์ต่อวิญญาณของคุณ ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณทุกท่าน Congratulations ยินดีด้วย ก็กล่าวว่าชัยโย พวกเขาเป็นกลุ่มพิเศษเหล่าคนทำงานแสง Light Workers และเหล่าเมล็ดพันธุ์ดาวหรือ Star Seed คุณกำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมหากสิ่งที่เรียกว่าไทม์ไลน์แยกออกจากกันในตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลคนที่มีการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่านั้นจะไปตามทางของพวกเขาและคุณก็ไม่ควรกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พวกเขาได้เลือกเส้นทางของพวกเขาแล้วคุณได้เลือกที่จะแสวงหาแสงสว่างและรับความรู้ พวกคุณที่วางแผนที่จะเป็นนักมนุษยธรรมก็เตรียมพร้อมสำหรับผลลัพธ์ในเชิงบวกนั้นดังนั้นหาก RV เกิดขึ้น คุณก็พร้อมสำหรับการนัดหมายไถ่ถอน คุณจะแบ่งปันความในใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการทำ จากนั้นก็ปล่อยให้ชิปนะคะ ตกลงในที่มันอาจทำได้ หากการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ พระอาทิตย์แผดเผา Ascension Sunburst ที่คุณเคยได้ยินมาก่อน คุณจะถูกนำไปยังเส้นทางใหม่อย่างนุ่มนวล พวกคุณที่พร้อมสำหรับการก้าวกระโดดครั้งต่อไปจะถูกนำทางไปสู่ผลลัพธ์นั้น วิญญาณและตัวตนที่สูงขึ้นของคุณมีทางเลือกแน่นอนในสิ่งที่คุณต้องการทำ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำกับคุณ ฉันจะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่รู้ว่าทุกอย่างจะทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ ข้าพเจ้าจึงขอกล่าวด้วยความรักและเคารพอย่างยิ่งต่อท่านทั้งหลายว่า ฉันอยากให้คุณสบายใจและไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น การโทรเรื่องเตียง Med Bed Medical Bed เหล่านี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นไม่สำคัญ เพราะคุณ จะมีมันเมื่อ VR เกิดขึ้น หรือคุณจะไม่ต้องการมันเพราะแสง Flash การเลื่อนมิติสู่สวรรค์ Flash Ascension คุณสบายดี และแม้ว่าสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนที่สนิทที่สุดของคุณบางคนเลือกเส้นทางอื่น พวกเขาก็จะสบายใจ เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทิศทางของจิตวิญญาณของพวกเขา ใจเย็นๆที่รัก ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณรู้ และฉันมีความสุขมากที่ได้คุยกับคุณคืนนี้ นี่คือเทวทูตไมเคิลของคุณ ฉันบอกลาตอนนี้ขอบคุณจากเทวทูตไมเคิล เมตตราตอนก็มากล่าวว่าถัดไปนะคะคือแอตราเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างเช่นกัน ผู้บัญชาการแอตราก็กล่าวว่า สวัสดีคนทำงานแสงแห่งโลกไกยา Gaia Light Workers ที่รักนี่คือผู้บัญชาการแอตราและนี่ก็คือตำแหน่งของฉัน เรารู้ว่ามีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับแม่ไกยาในแวดวงต่างๆ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้และการประมาณการไทม์ไลน์จำนวนมากจะถูกแชร์บนอินเทอร์เน็ต และนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาเป็นประมาณการ ฉันต้องการอธิบายเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับมนุษย์บนโลก แม่กายา พวกเราหน่วยบัญชาการแอตราและสหพันธ์กาแล็กติก ก็ได้มาที่โลกไกยาเมื่อหลายปีก่อนตามคำร้องของแม่และพ่อให้ช่วยโลกไกยาหรือแม่ธรณีในการเลื่อนมิติขึ้นสวรรค์ของเธอและคนของเธอ ไกยาเองเป็นเทวทูตซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการสูงและมีความรัก เธอรับบทบาทนี้ในการเป็นดาวเคราะห์โลกและก็นำมันจากความมืดไปสู่แสงสว่าง เป็นเวลาหลายพันปีที่โลกไกยายืนหยัดอยู่ได้ เมื่อมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นและอารยธรรมจำนวนนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นและก็ล่มสลายไป เธออยู่ในเส้นทางด้วยความรักและความอดทนในใจของเธอ พวกคุณหลายคนบนโลกนี้เคยมาที่เนี่ยตั้งแต่หลังการสร้างโลกไกยา การติดต่อเนี่ยสิ้นสุดลงและคุณอาสาที่จะช่วยในการทดลองอันยิ่งใหญ่นี้ซึ่งเราเรียกว่าโครงการโลกไกยา คุณผ่านประกายวิญญาณ Soul Sparks ที่หลากหลายของคุณ คุณอาจเรียกพวกเขาว่าชีวิตในอดีตหรืออนาคต พวกเขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่างบนโลกไกยา และในหัวใจของมนุษยชาติเป็นเวลาหลายพันปี ประกายวิญญาณของคุณเปลวไฟคู่ Twin Flames มีชีวิตอยู่ตลอดชีวิตบนโลกไกยาบนดาวเคราะห์ดวงอื่นและแม้แต่บนเรือยานของเรา ดอลฟินเต้นรำได้พบกับประกายวิญญาณ Soul Spark สองคนของเธอซึ่งทำหน้าที่ในสหพันธ์กาแล็กติกในเวลาที่ต่างกันในความสามารถที่แตกต่างกันและก็มาจากดาวเคราะห์สองดวงที่แตกต่างกัน เราทุกคนคือครอบครัวผู้ที่เป็นที่รัก เราทุกคนคือครอบครัวและเราทุกคนกำลังทำงานร่วมกันในโครงการขนาดใหญ่นี้ โครงการก็คือการคืนโลกไกยาสู่แสงสว่าง เพื่อนำโลกไกยาและผู้คนทั้งหมดของเธอเนี่ยตลอดทุกย่างก้าวของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์มิติ5จากความมืดก็ไปสู่ความสว่างนี้ พวกคุณบางคนน่ะช่วยเราในเรื่องนี้โดยที่คุณไม่รู้ ตัวอย่างเช่นคุณขึ้นเรือยานของเราในขณะที่ร่างกายของคุณนอนหลับ จิตวิญญาณของคุณเดินทางผ่านดวงดาวแอสทรัลเพื่อเข้าร่วมการประชุมกับเรา คุณคือฐานทัพของเราและมอบรายงานเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไกยาจากมุมมองของคุณเช่นผู้คนรอบตัวคุณคิดและรู้สึกอย่างไรคุณให้ข้อมูลที่เราใช้เพื่อช่วยในการตัดสินบางอย่าง อย่างไรก็ตามสิ่งนี้สำคัญมาก จะเกิดอะไรขึ้นกับไทม์ไลน์ของพวกเขาไม่ว่า VR เตียง Med Bed หรือ Flash พลังงานแสงอาทิตย์ จะไปถึงก่อนกันเราไม่ได้ควบคุมมัน จิตสำนึกร่วมของมนุษย์โลกไกยากำลังควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาทั้งหมดให้ข้อเสนอแนะนำผ่านจิตใต้สำนึกและพวกเขาทั้งหมดร่วมการตัดสินใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า VR เกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นแม้กระทั่งสภาพอากาศหรือสงคราม ฉันรู้ว่าพวกคุณเนี่ยบางคนคิดว่ามันเป็นพระเจ้าที่ทำเช่นนี้แต่เนี่ยเป็นการทดลองแบบโต้ตอบและคุณก็เป็นผู้ควบคุมทั้งหมด เราช่วยดังนั้นหากมนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกไกยารู้สึกว่าสิ่งนี้ใช้เวลานานเกินไปหรือสิ่งนี้ดำเนินไปเร็วเกินไปเราต้องช้าลงนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น คุณตัดสินใจร่วมกันและเราจะช่วยคุณดำเนินการตามคำแนะนำของคุณในเรื่องต่างๆเช่นการแบ่งไทม์ไลน์เราสามารถช่วยได้แต่เราจะไม่เข้าไปยุ่ง เป็นการเรียกร้องเรียกรวมของคุณ พ่อกับแม่ก็ไม่ยุ่งด้วย ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเตียงทางการแพทย์ Med Bed จะมาถึงเมื่อใด หรือ VR หรือการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์จะเกิดขึ้นก่อนหรือไม่ ฉันไม่สามารถบอกคุณได้เพราะฉันไม่รู้ พวกคุณร่วมกันตัดสินใจตกลงตามนั้น คุณตัดสินใจร่วมกัน ทำความเข้าใจว่าตัวตนที่สูงกว่าของคนเป็นผู้ทำการตัดสินใจที่สำคัญเหล่านี้ ไม่ใช่ความคิด3มิติ 3มิติ 4มิติ หรือ 4มิติของคุณ หลายท่านในความคิดของมิติที่ 3D หรือมิติ 4D อาจกำลังพูดว่า ฉันทนไม่ได้แล้ว มันน่ากลัวที่นี่ เราต้องไปแล้ว แต่ตัวสูงของคุณ Higher Self ที่ฉลาดและห่างเหินเล็กน้อยจะพูด ว่าเรายังไม่พร้อม เรายังไม่พร้อมที่จะกระโดด เราต้องการคนเพิ่ม ตัวอย่างล่าสุดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง ปีที่ 10 หรือ 15 ที่ผ่านมาขณะที่คุณเข้าใกล้การเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ Ascension อย่างรวดเร็ว คุณอาจไม่ชอบฟังสิ่งนี้ แต่พวกเขาก็ร่วมกันตัดสินใจว่าบางอย่างเช่นการแพร่ระบาดจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวหรือไม่ ฉันน่ะหมายถึงว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของทุกคนอย่างไรในช่วงเวลาสั้นๆ มันทำให้หลายคนตื่นขึ้นด้วยการพาพวกเขาออกจากกิจวัตรประจำวัน หลายคนถูกบังคับให้เปลี่ยนวิธีการทำงานและการใช้ชีวิต ครอบครัวสามารถใช้เวลาร่วมกันได้มากขึ้น และผลที่ได้คือมุมมองที่เปลี่ยนไป มนุษย์ใช้ชีวิตและตัดสินใจว่าอะไรสำคัญสำหรับพวกเขา เป็นผลให้มีผลลัพธ์ในเชิงบวกมากมาย ที่ได้รับแม้จะมีการสูญเสียชีวิตที่น่าเศร้า และคุณทั้งหมดตัดสินใจว่า มีผู้ยุยงให้เกิดการกระทำเช่นนี้ขึ้น เมื่อสร้างไวรัส แต่คุณกลับยอมให้มันเกิดขึ้น และฉันจะเพิ่มว่าคุณอนุญาตให้มันเกิดขึ้น โดยมีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันอาจจะแย่กว่านี้เป็นพันล้านเท่า แต่คุณก็ควบคุมมันได้ทั้งหมด ตกลงฉันกำลังพยายามบอกใบ้ว่าคุณมีพลังมากแค่ไหน ฉันกำลังพยายามบอกใบ้ว่าคุณมีพลังมากแค่ไหนเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่ม นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าอัศจรรย์มาก ดอลฟินเต้นรำและฉันดีใจที่คุณถาม ข้าพเจ้าทราบดีว่าบางท่านที่ตื่นตัวและมีสติสัมปชัญญะได้ฝึกสมาธิเป็นกลุ่ม ฉันหวังว่าทุกคนจะตระหนักว่าพวกเขามีพลังมากเพียงใด พวกเขาสามารถควบคุมอนาคตร่วมกันได้อย่างไร คุณเลือกสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น และคุณทำให้มันเป็นเช่นนั้น คุณเป็นรายบุคคลและส่วนรวมสามารถทำได้ แสดงความตั้งใจของคุณ นึกภาพสิ่งที่คุณต้องการแค่นั้น จดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ อย่าไปฟังเรื่องอื่นลอยๆ นั่นไม่ส่งผลดีแต่คุณเลย นั่นทำให้คุณหมดอำนาจ เพราะคุณจะเริ่มตั้งคำถาม เว้นจังหวะ และกังวลโดยไม่จำเป็น เข้ามาในอำนาจของคุณและอยู่ในอำนาจของคุณ พลังงานอันทรงพลังทั้งหมดที่เข้ามาในโลกไกยากำลังส่องทางให้กับพวกคุณทุกคน คุณกำลังทำให้ความตั้งใจของคุณมีสมาธิมากขึ้น และการแสดงออกมาอย่างง่ายดาย ช่วงเวลาของฤดูใบไม้ผลิในซีกโลกเหนือไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เป็นช่วงเวลามหัศจรรย์ของการต่ออายุและการเกิดใหม่สำหรับโลกไกยา และสำหรับคุณเช่นกัน คุณกำลังก้าวไปข้างหน้าสู่ความเป็นจริงใหม่ของคุณ สามัคคีมีสติเชื่อในสิ่งที่ปรารถนาแล้วจะได้สิ่งนั้น รวมถึงถ้าคุณต้องการช่วยให้ผู้ที่อยู่ในมิติ 3D Third Dimension ตื่นขึ้นอย่างนุ่มนวลด้วยจิตใจที่ดีสูงสุด คุณสามารถจินตนาการได้ว่าฉันจะไม่พูดให้ชัดแจ้งเพราะมันเป็นทางเลือกของคุณ แต่คุณสามารถจินตนาการว่ามันเกิดขึ้น และคุณสามารถช่วยพวกเขาได้ และนั่นคือสิ่งที่พวกคุณทุกคนกำลังทำอยู่ คุณได้ทำทั้งหมดนี้เพื่อช่วยทุกคนที่ยังหลับไหลอยู่ ดังนั้นฉันขอแนะนำให้คุณรวมอยู่ และก็รวมผู้คน3มิติเหล่านี้ไว้ในการแสดงภาพ จินตนาการและความหวังของคุณสำหรับอนาคตที่อาจเกิดขึ้น คนเหล่านี้บางส่วนที่กำลังจะออกจากมิติที่3 แล้วก็ย้ายไปมิติที่ 4D พวกเขาจะมีความเห็นอกเห็นใจ กันมากขึ้น เราเห็นเราเข้าใจและได้ยินคุณพูดในการประชุมของเรา และเราใช้ประโยชน์จากจิตไร้สำนึกร่วม เราเป็นพยานเข้าใจถึงความทุกข์ความหดหู่ และความปวดร้าวทั้งหมดที่เกิดขึ้น การล็อกดาวน์เป็นเรื่องยากมากสำหรับทุกคน และตอนนี้ผู้คนกังวลเกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์ ฉันจะบอกคุณว่าสงครามนิวเคลียร์จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ไม่อนุญาตให้มันเกิดขึ้นแน่นอน โปรดอย่ากังวลไปเลย อย่างไรก็ตามความกลัวนี้สามารถกลายเป็นเรื่องดีได้ ในทำนองเดียวกับที่ความกลัวไวรัสช่วยให้ผู้คนตื่นขึ้นและตระหนักว่าพวกเขาไม่ควรใช้ชีวิตเพื่อสิ่งที่ได้รับและชีวิตนั้นมีค่า มนุษย์ให้ความสำคัญกับการอยู่รอดมาก ทำงานเพียงเพื่อซื้ออาหารและมีที่ซุกหัวนอนโดยที่พวกเขาลืมที่จะอยู่โดยไม่ใช้ความผิด ของพวกเขาเอง ให้จดจำไว้เสมอว่ามนุษยชาติบนไกยากลายเป็นพลังชี้นำแห่งโชคชะตาไปแล้ว ผู้กำหนดอนาคตของคุณคือคุณทุกคนจิตสำนึกร่วมของคุณไม่จำเป็นต้องมองจากภายนอกนั่นคือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณ คุณมีอำนาจ ดังนั้นทำให้มันเกิดขึ้นตามที่คุณต้องการสร้างโลกที่คุณต้องการเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นพวกคุณทุกคนมารวมตัวกันเพื่อยืนหยัดเพื่อสิทธิและเสรีภาพของคุณและเพื่อผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ เราโชคดีเพราะที่จะเห็นสิ่งนี้และเราภูมิใจในตัวคุณมาก และเช่นเดียวกันเรารู้ว่าคุณทำได้คุณมีความตั้งใจที่จะสร้างโลกที่สวยงามในแบบที่คุณต้องการ เราสนับสนุนคุณอย่างต่อเนื่อง บริษัทแห่งสวรรค์สนับสนุนคุณเราเป็นแฟนตัวยงของคุณที่รักคุณคือร็อกสตาร์ ตกลงตามนั้นนะ เสียงหัวเราะหรือวีรบุรุษในหนังสือการ์ตูนเนี่ยนั่นคือสิ่งที่คุณเป็นฉันจะปล่อยให้คุณทั้งหมดเนี่ยด้วยความคิดที่เติมพลังและก็เสริมพลังเหล่านี้คุณไม่ได้อยู่ในความเมตตาของสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์หรือผู้บุกรุกจากต่างดาวที่อยู่นอกเหนือการควบคุม คุณคือฮีโร่นั่นคือวิธีการทำงานนั่นคือวิธีการตั้งค่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นฉันกำลังจะปิดแต่ฉันต้องการเพิ่มสิ่งนี้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คุณรู้วลีไม่มีอะไรเป็นหินใช่จำไว้ว่าสวิตช์เนี่ยสามารถโยนได้อย่างรวดเร็วซึ่งหมายความว่าหากคุณจำนวนมากถึงระดับหนึ่งบางสิ่งบางอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ในทันที การป้อนข้อมูลที่สอดคล้องกันการแสดงออกและความตั้งใจของคุณมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการมีสมาธิตลอดทั้งวัน แม้ว่าคุณจะยุ่งอยู่กับงานให้หยุดและจินตนาการถึงโลกที่คุณต้องการให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใส่ความตั้งใจในเชิงบวกของคุณลงไปในส่วนผสมและนั่นคือวิธีการทำ ขอบคุณที่สละเวลามาฉันขอบคุณสำหรับการรับฟังฉันฉันยินดีที่จะมาคุยกับคุณคืนนี้เพราะว่ามันสำคัญมาก และเรารักและสนับสนุนพวกคุณทุกคนเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยติดต่อเราหากคุณต้องการพูดคุยมีพวกเราหลายคนบนเรือยานที่อยากคุยกับพวกคุณทุกคน พวกคุณหลายคนมีประกายวิญญาณ เปลวไฟคู่ Soul Sparks Twin Flames บนเรือยานของเรา และฉันรู้ว่าคุณอยากคุยกับตัวตนของคุณ ฝันดีนะ อยู่ดี คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง มีพลังมากกว่าที่คุณรู้ และเรารักคุณ ขอแสดงความนับถือแอตราขอบคุณแอตราที่จะมาพูดคุยกับเราในคืนนี้ ฉันรู้สึกถึงความเข้มแข็งและก็ความเชื่อมั่นของคุณขณะที่คุณพูด เราขอขอบคุณสำหรับข้อความของคุณ เมตตราตอนก็กล่าวว่า ผู้พูดคนสุดท้ายคือพระแม่มารี พระแม่มารีกล่าวว่า ถึงโรมาเริงระบำ นี่คือพระแม่มารีของคุณ คุณที่คิดว่าเป็นแม่แมรี่ ฉันเป็นปรมาจารย์สวรรค์ Ascending Being ฉันอยากจะกระโดดลงไปทันที เพื่อบอกว่าเราปรมาจารย์สวรรค์ Ascended Master ทุกคนกำลังเฝ้าดูพวกคุณอยู่ เราส่งความรักและก็กำลังของเราความกล้าหาญเป็นพิเศษให้กับผู้ที่ต้องการ การสนับสนุนทั้งหมดนะที่คุณต้องการเรากำลังส่งให้คุณ เรารู้ว่ามีกี่คนที่กำลังทุกข์ทรมานในขณะนี้ และเราขอแนะนำให้คุณทุกคนนะอยู่ในนั้นให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งกับสิ่งที่หัวหน้าทูตสวรรค์ไมเคิลและผู้บัญชาการแอสทราพูด และต้องการเพิ่มเติมว่าพวกเราทุกคนอยู่เบื้องหลังของพวกคุณทุกคน เราให้ความรักและการสนับสนุนแก่คุณ พวกเราภูมิใจในตัวคุณ เรามั่นใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จในผลลัพธ์ที่คุณเลือก เราขอแนะนำให้คุณมาด้วยกัน มาร่วมกันทำสมาธิ มาร่วมกันในความคิดที่บริสุทธิ์ และแสดงเจตจำนงของคุณ ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังจริงๆ ฉันส่งความรักของฉันให้คุณ ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้พูดคุยกับคุณทุกท่านในค่ำคืนนี้ รักนิรันดร ฉันคือแม่มารี ขอบคุณแม่มารี Mother Mary ที่รักสำหรับการปิดข้อความในคืนนี้ ด้วยความรักและการสนับสนุนของคุณ เรารู้สึกขอบคุณ ขอบคุณเมตตราตรอนที่รักที่ทำหน้าที่เป็นนายประตู gatekeeper ของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ พวกเราคือเทวทูตเมตตราตรอน เทวทูตไมเคิล ผู้บัญชาการแอทราและพระแม่มารี ผ่านปาโรมาเต้นลำ อันนี้ก็เป็นการประชุมของสหพันธ์กาแล็กติกนะคะ ได้ส่งข้อความมาหาเรา เจ้าแห่งสวรรค์ต้องการเชื่อมต่อกับคุณ พวกเราสหพันธ์กาแล็กติกซึ่งประจำการอยู่บนระนาบคล้ายดาวโลก ซึ่งปัจจุบันมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นสู่มวลหมู่และวิวัฒนาการในจิตสำนึกของเผ่าพันธุ์ของคุณ ต้องการที่จะสื่อสารถึงการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของเราสำหรับกระบวนการที่กำลังดำเนินอยู่ นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากเราทุกคนยินดีที่จะต้อนรับคุณสู่โลกใหม่ และเรารู้ว่าคุณคือผู้ที่นำสันติสุขและความรักมาสู่พวกเราทุกคน โลกใบใหม่คือที่ที่มนุษย์จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลชั่วนิรันดร์ที่ซึ่งพวกเขาจำได้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นใครทิ้งความโกลาหลและความมืดไว้เบื้องหลัง และแทนที่ด้วยแสงสว่างความรักและความรู้ที่ซึ่งมนุษยชาติโดยรวมจะเป็นเช่นนั้นอีกครั้งตามที่พวกเขาควรจะเป็นเมื่อหลายพันปีที่แล้วในสวนเอเดน นี่คือสถานที่แห่งความสงบความสุขและความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคนที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตจากระบบดาวกาแล็กซี่จักรวาลและมิติต่างๆจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างพื้นที่แห่งความรักและความปรองดอง การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณใกล้เข้ามามากขึ้นทุกวันและสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างกำลังเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ในระดับปัจเจกการเปลี่ยนแปลงของความถี่นี้จะช่วยกระตุ้นการเลื่อนระดับจิตวิญญาณของคุณจักระที่5ของคุณจะสามารถเชื่อมต่อกับจักระที่6ของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถสื่อสารกับอาณาจักรที่สูงกว่าได้ง่ายขึ้นมาก การตื่นขึ้นของคุณทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทั่วทั้งกาแล็กซี่คุณได้รับโอกาสของขวัญจากจักรวาลเพื่อทำให้โลกนี้เป็นสวรรค์อีกครั้ง อารยธรรมมากมายทั่วกาแล็กซี่กำลังจับตามองการเปลี่ยนแปลงของคุณสำหรับพวกเขาแล้วนี่คือปฏิกิริยาแต่คุณรู้อะไรไหมนี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์เลยนี่มันเป็นผลมาจากการทำงานหนักและความอุตสาหะอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับที่คุณทำบนโลกนี้ คุณ ได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วกาแล็กซี่นี้ และคุณได้พยายามเปลี่ยนแปลงโลกของคุณมาเป็นเวลานาน หลายคนไม่ได้ใช้ความพยายามอย่างคุณอย่างจริงจังแต่คุณมีอารยธรรมมากมายในกาแล็กซี่เหล่านี้เป็นบรรพบุรุษของคุณ นี่คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์สำหรับพวกคุณทุกคน และบรรพบุรุษของคุณกำลังมาบ้านนานแล้ว การเดินทางข้ามเวลาเกิดขึ้นเป็นเวลานาน คุณกำลังอยู่ในวัฏจักรสุดท้ายของโลกบนโลกใบนี้ คุณยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม และก็ยอดเยี่ยมที่สุด บรรพบุรุษเหล่านี้มาจากดาวดวงอื่น แล้วก็มี DNA มีความทรงจำ และก็ประวัติศาสตร์ของผู้คนของคุณ มันจะเหมือนกับว่าเวลาผ่านไปไม่นาน และคุณจะจำพี่น้องที่หลงหายของคุณได้ และคุณก็จะมารวมกันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เดียวกัน การรวมตัวที่น่าประทับใจนี้มันก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้าก็เร็ว แสงสว่างเหล่านี้อยู่ใกล้คุณแล้ว พวกเขาประจำการอยู่ในสตราโตสเฟียร์ พวกเขาประจำการอยู่ทั่วโลก ไม่ใช่ว่าดวงดาวที่สวยงามทุกดวงที่คุณเห็นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน จะเป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆ หลายลำน่ะเป็นเรือไฟ ที่ครอบครัวของคุณส่งมา เพื่อนำทางคุณตลอดการเดินทางบนดาวเคราะห์โลก คุณสามารถเห็นพวกเขา คุณสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าของคุณเอง สิ่งมีชีวิตแห่งแสงที่น่าอัศจรรย์เหล่านี้ พวกเขาต้องการเชื่อมต่อกับคุณ พวกเขาเป็นปรมาจารย์แห่งสวรรค์ พวกเขาต้องการติดต่อกับคุณ การขึ้นไปยังมิติที่ 5 ไม่ได้เป็นเพียงโชคชะตาของคุณเท่านั้น แต่มันยังเป็นสิทธิของคุณด้วย คุณเกิดมาโลก ใบนี้เพราะว่า มันมีพันธุกรรมที่จำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ มันคือรหัสพระเจ้าใน DNA ของคุณ มีคลื่นเข้ามา และคุณต้องถือแสงของคุณไว้ เพราะจำเป็นในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ในขั้นตอนสุดท้ายของการยกระดับด้วยการหลั่งไหลของพลังงานใหม่ ที่จะบริโภคและก็ไปไกลกว่าที่เคยสร้างมาในอาณาจักรนี้ มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและถึงเวลาที่จะฉายแสงภายในของคุณ ตลอดเส้นทาง พวกคุณหลายคนรู้สึกถึงความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง และตอนนี้เวลานี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว จุดประสงค์ของเราก็คือช่วยให้คุณแต่ละคนค้นพบแสงสว่างภายในของคุณเอง เพื่อที่เราจะสามารถชื่นชมยินดีร่วมกันในการค้นพบ ครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นตัวแทนการประชุมนะคะ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่าง เราคือ Aho Aurora Ray Ambassador of the Galactic Federal of Light ก็ขอขอบคุณนะคะ ฝ่ายแสงเทวทูตทุกท่านที่มาร่วมส่งสารสำคัญต่อเนื่องให้มนุษย์ทุกๆวันนะคะ ขอให้ผู้รับฟังทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ รอ ฟังข่าวอันตื่นเต้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
All the signs were there, That this wasn't working. And after a while, I just couldn't take the hurt. It left a hole in my chest on the day that she left, but it was for the best. I was praying down on my knees, and I still can't believe you showed up out of the blue.
I'm so happy it hurt when they walked out the door. Happy they left my heart broke on the floor. Happy I don't have to fight anymore. Had to leave it behind me so real love could find me. You opened my heart, set fire to my soul. I didn't see it coming, so how could I know all of those tears, they were worth it? And baby, you and me, we deserve this. So happy it hurts.
Happy.